สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ตอนนี้ นะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะหนิงก็จะพาทุกคนมา ชมบรรยากาศนะคะ ตักบาตร ตอนเช้านะคะของลุงพลกับป้าแตนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศนะคะ ตอนที่ตักบาตรอยู่นะคะ ทุกคน คนเยอะแยะมากเลยนะคะ คนมาเยอะมากเลย นะ ทางของขายก็เยอะนะคะ แอบเห็นมีลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ลอตโต้นะคะ ลอตเตอรี่ใช่ไหมอ๋อ คนก็เยอะนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ น้ำพร้าวอ๋อ มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ทุกคนด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีร้านขาย มะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ <laughs> ดื่มร้อนๆ ไม่ใช่ ดื่มเย็นๆ ชื่นใจนะคะ อากาศร้อนๆเนาะ เขาจะเอามาขายหรือเอามาแจกก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตอนนี้นะคะลุงพลก็กำลังตักบาตรอยู่นะคะ ผู้คนมาเยอะมากเลยทุกคนจ๋านะคะ บางคนก็มาใส่บาตรเนาะ บางคนก็ไม่มาใส่นะคะ สงสัยจะมายืนรอถ่ายรูปแน่ๆเลยพี่น้อง <laughs> ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะตักบาตรเสร็จแล้วเนาะ คนเยอะมาก โอเคค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจ๋านะคะหนิงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปหนิงนะคะ เป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย